โอ้ยเก้าอี้ตัวนี้นะครับ นอนสบายมากๆเลยนะครับ เป็นเก้าอี้ปิคนิคนะครับ ผมอยากจะให้ดูนะครับว่ามันสามารถที่จะถือหิ้วน้ำหนักสบายๆนะครับ เบามากๆเลยนะครับ ถือแล้วก็กางได้เลยนะนี่คือเก้าอี้ปิคนิคนะครับ หรือว่าเป็นเก้าอี้นะครับแคมปิ้งนะฮะจะไปสายเดินป่านะครับ ไปท่องเที่ยวนะครับ หรือว่าจะชิลๆแบบที่ผมนั่งนี่ก็ได้นะครับ แล้วที่สำคัญน้ำหนักของเก้าอี้ตัวนี้นะฮะรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลกรัมเลยนะครับ ส่วนขานะฮะจะเห็นนะครับว่าขานี่ทำด้วยโครงเหล็กเคลือบกันสนิมอย่างดีนะครับ มีให้เลือก 3 สีแต่นี้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ผ้านะฮะอยากให้ดูนะครับ เป็นผ้าออกฟอร์ดอย่างดีนะฮะ กันความชื้นนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ดีนะฮะมีโลโก้ให้ด้วยนะครับ Topsun ใครไม่อยากได้โลโก้ซื้อแบบไม่มีโลโก้ที่สำคัญที่ผมอยากบอกนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะฮะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะจากราคา 500กว่าบาทนะฮะเหลือเพียง 200กว่าบาทเท่านั้นเองครับ รีบจิ้มที่ตะกร้าซ้ายมือก่อนหมดโปรนะครับ